สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้ เดี๋ยวจะมา ปอกทุเรียนโชว์ครับว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่ ผม คิดว่า เอ่อ มันลูกใหญ่มาก นี่ โอ้ยหนัก ลูกเนี้ย เก้ากิโลสี่ขีดครับ ผมซื้อมานี่ พันสามสิบหกบาท คือกิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ แต่ว่า เขาลดให้สิบหกบาทมั้งเหลือพันสาม นี่อย่างใหญ่เลย เนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ผมแอบดูเนื้อเขาแล้วแหละ แอบเฉาะๆดูว่า เนื้อเขาได้หรือยัง ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยว โอ้ ไป โอเคครับ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว จัดไปเลย แฟบ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ ไม่เคยเหมือนกันครับ ไปยังไงต่อ ต้องดูลายครับ ว่า ต้องเอาลงตามร่องมันเลย ตามร่องของทุเรียนเลยนะครับ เสียวมือเหมือนกันนะ เพื่อนๆคนไหนที่เคย เคยปอกทุเรียนนะครับ แนะนำหน่อย คืออะไรที่มันกินยากๆเนี่ยก็อยากจะ เอามาลองทำดูเห็นเขาปอกมันง่ายไง แต่ว่า มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เฮ้ย เนื้อมันจะเละหรือเปล่าไม่ไม่ไม่แน่ใจครับข้างใน เขาบอกว่าต้อง ต้องให้มันออกมา สักเลนหนึ่งก่อนอ่ะ โอ้ย เอาละ ออกมาได้แล้ว นี่ผมแบ่งไปเป็นเสี่ยงๆอย่างเงี้ยไหม นี่ครับ เห็นเขาปอกไหมเป็นประมาณนี้แหละ ลองดูไม่เคยเหมือนกัน อืม มาดูภูแรกกันก่อนเลยครับ มีผมอาจจะไม่คมเหมือนของแม่ค้านะ ชิบ นี่ โอ้ย มาแล้ว ภูแรก อือหือ ได้เหงื่อได้เหงื่อ นี่ โอ้โห สุดยอด นี่ครับกรอบนอกนุ่มในของแท้ นี่ เป็นไง ภูแรกครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด เนื้อเด้งเด้งแตกแตกเนื้อแตกแตก โอ้ยไป ถาดอะมาลองแล้วไปแล้วหนึ่งครับผม อาจจะมีเศษเศษ ที่มันแบบ ต้องมาเล็มๆเอา มือใหม่ครับมือใหม่เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันว่าวันนี้ จะได้กี่ภู เหงื่อแตกครับผม เดี๋ยวนะ คราวนี้มันก็จะง่ายขึ้นแล้วแหละ นี่ ง่ายขึ้นแล้ว คราวนี้ก็จะเอาทีละภูทีละภูไป อย่างสวยอย่างสวย บอกเลยพี่ โอ้โห มา ต่อกันเลย ชวับ ชิบ มันพูดถึงมันก็ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมตัดตรงนี้ เออ เป็นพ่อค้านี่ ลูกค้าด่าตายเลยเนี่ย เนื้อมันกรอบมากเลยอ่ะ นี่ ได้มาแล้ว หูที่สองครับ นี่ ประมาณนี้ ที่เหลือติดเปลือก โถ่เอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยงามสวยงาม สุดยอด เป็นไงเรา นี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มามาครับผม โอ้โหเนื้อลั่นเลยอะ ลั่นเป๊กๆเลยครับ นี่ มาแล้วโอ้ย ได้ลุ้นได้ลุ้น สุดยอดอ่ะ อือหือ โอ้โห ตายตาย เอาพอได้พอได้ พอได้ครับผม นี่ครับ ก้นหลุดมาเอง <laughs> เอามาต่อกัน <laughs> โอ้ ไม่ไม่ใช่งานง่ายเลยนะพูดถึงอ่ะ อย่าหาทำพี่น้อง ครับ โอ้ย โดนเนื้อเขาหมดเลย มือสมัครเล่นอย่างนี้ครับ นี่ เออ มาอีกแล้วหนึ่งพลู สวยๆครับผม เฮ้ย เฮ้ยเริ่มเป็นเริ่มเป็นเว้ย เริ่มเป็นครับผม เริ่มเป็นเริ่มเป็น อ่ะ โอ้ยนี่ ยังสวยยังสวย สุดยอดเลย ไม่ติดเปลือกด้วย เป็นไงเรา เนื้อลั่นแปะแปะเลย สุดยอด มือสมัครเล่นจริงๆครับ เพื่อนๆพี่ๆ นี่ โอ้ย นี่ เฮ้ย สวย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  น่ากินน่ากิน นี่เหลือผู้สุดท้ายครับ อันนี้ก็จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย โอเค เหมือนของเล่นเลยอ่ะวันนี้ เละ อ่าเป็นไง สุดยอด โอ้ พอได้พอได้ เหงื่อแตกเลยครับผม เนื้อมันแน่นจริงๆ ยังยังไม่ออก ยังไม่ออก สุดยอดเลยครับกว่าจะได้กิน โอ้โหดูผลงานครับนี่ เต็มถาด ไฟจะสว่างไปไหนเนี่ย นี่ครับ โอ้โหเต็มถาดเต็มถาด พันสามนะ ก็ สุดยอดเลย ดูครับ ยั่วๆครับผมยั่วๆครับ มาครับมา ทานทุเรียนด้วยกัน อร่อยอร่อย อ่า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพอดีคลิปเนี้ยใช้เวลาไปประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ทำแบบปอกไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลย จะใช้เวลานิดหนึ่งก็ สมราคาครับ พันสาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ออกไปหาคนกินเที่ยว